สวัสดีจ้า วันนี้ป้ามาชม พามาชมถั่วป้าเนาะ มันดก มันดกมาก พอมันดกเสร็จแล้ว เมื่อ2-3 วันฝนมันตกทุกวันเลย มันเลยล้ม มันเลยล้ม ล้มลงมา ล้มลงมา เอนลงมา เพราะว่าฝักมันดกแล้วก็ใหญ่ แล้วต้นมันเล็ก ป้าก็เลยต้องใช้ไหมพรมที่ป้ามีนี่แหละ ขึงโยง เพื่อรั้งมันไว้ เพราะว่าไม่ให้มันล้มลงมา ถ้ามันล้มลงมาเนี่ย ถ้าสมมุติว่ากระต่ายรู้หรือว่า แต่ไม่แน่ใจว่ากระรอกจะกินไหม แต่เมื่อก่อนเคยปลูกอะ กระต่ายกินหมดเลย เพราะว่ามันล้มมากระดิน อันนี้ป้าก็จะโยงมันขึ้นมาอย่างนี้ ดูสิ คือฝักมันใหญ่มากนะเนี่ย เนี่ย แต่ป้าไม่รู้ว่าอันนี้คือถั่วอะไร ถั่วลันเตาปะ มันคงจะมีสองพันธุ์ เพราะเวลาป้าปลูกป้าไม่ได้ดู คือเม็ดมันเหมือนกันไง อันนี้คือพันธุ์หนึ่งนะ อันนี้คือพันธุ์ ส่วนพันธุ์นี้มันจะเป็นเม็ดกลมๆแบบเนี้ย เม็ดกลมๆแบบนี้เลย ตึงเป๊ะ ส่วนพันธุ์อันนี้จะเป็นฝักใหญ่ๆยาวๆ แล้วเม็ดจะออกมานูนๆแบบนี้ แบบเนื้อไม่เยอะแต่เม็ดใหญ่ ป้าไม่รู้ว่ามันพันธุ์เดียวกันไหม แต่ป้าคิดว่ามันน่าจะคนละพันธุ์ เพราะว่าอันนี้มันเม็ดไม่ใหญ่เนาะ พอเม็ดไม่ใหญ่เสร็จแล้วมันตึงแล้วเนี่ย พอมันตึงแบบนี้นะ เอาไปผัดน้ำมันหอย โอ้ย อร่อยมาก เนี่ย ดูสิ เนี่ย อันนี้คือพันธุ์เม็ดใหญ่ คือเม็ดข้างในใหญ่แล้วเนื้อมันไม่ค่อยตึง เนื้อมันไม่ค่อยตึงแบบเป็นกลมๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย คือดกมากเลย <laughs> ปกติปลูกแบบ ปลูกไม่ได้รู้ว่า เอ้ย จะต้องทำยังไง ก็ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ปีนี้ปลูกแบบว่ามีร้านตั้งขึ้นไป โอ้ย ดก นี่เอาไปทำกับข้าวกินสองรอบละ รอบหนึ่งเอาไปผัดน้ำมันหอย อีกรอบหนึ่งเอาไปทำหมูกระทะ ไปทำหมูกระทะแบบไปต้มให้เปื่อยๆเลย จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ โอ้ย อร่อยมาก นี่เลยดูสิ เนี่ย อันนี้เม็ดแบบเนี้ยป้าไปผัดน้ำมันหอย ส่วนฝักใหญ่ๆแบบเนี้ย พันธุ์ฝักใหญ่เนี่ยป้ายังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร แต่ลุงเขาบอกว่า แกะ รอให้มันแก่นิดนึง แล้วก็แกะกินเม็ดข้างในมัน เขาบอกว่ามันอร่อยมาก ป้าก็จะเก็บไว้ให้ลุง คือมันดกมากเลยนะ ส่วนมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศลูกใหญ่ อันนี้คือมะเขือเทศลูกใหญ่เนาะ เอนแล้วเอนอีก คือจะหักแล้วจะหักอีกอะ เพราะว่าลูกมันเยอะแล้วต้นมันเล็กนะ เห็นไหม คือลูกมันดกมากเลย อีพวงนั้นห้าลูก อีพวงนั้นห้าลูกเลย แล้วมันเอนลงมาเวลาฝนตกอะ ใบพวกเนี้ย ฝนมันจะละใบพวกเนี้ยก็จะทำให้กิ่งหักแล้วลูกมันกระดกมันหนักก็จะทำให้กิ่งหัก โอ้ย ไม้ค้ำก็ไม่มี เนี่ยดูสิ เนี่ย คือลูกกำลัง คือมันยังไม่สุกไง ดกมากเลย ถ้าฝนตกเบาๆมันก็ดีเลย ส่วนมะเขือเทศลูกเล็กตรงนู้นนะ กิ่งหักเรียบร้อยแล้วค่ะ เอนลงเรียบร้อยแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว ถ้างัดขึ้นก็หักอย่างเดียว ก็ปล่อยให้มันเอนลงแบบนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล็มใบมันออก วันนี้พามาชมแค่นี้แหละค่ะ พามาให้ดูว่า ถั่วป้ามันเจริญเติบโตได้ดีมาก บ๊ายบายจ้า